เยี่ยมจริงๆ <laughs> อ่ะยังไงดี
ขอโทษลูก
ห้า
วันนี้
ต่ำเหยียบขาตัวเองเนาะ
สี่สามสอง อ่าล่าสุดได้กลายเป็น
ก็อะไรเหยียบขาตัวเอง
เอ่ออะไรนะกาสลองสองปีบหรอ
ก็ทดลองสองปี
เดี๋ยว
เออ
มันเนี่ยทำไมมันยังไง
ล่าสุดมีคนบอกว่าเอ้ยเรา
หน้าเราคล้ายกับเอ่อเจมีไนน์
เจมีไน น์
อ๋
เออเราเราเอง
เราก็ยังแชร์
อ
ก็โพสต์เองด้วยนี่
อยู่
ต้อง ต้องคือต้องบอกว่าตัวเองอ่ะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่
เออ
เออ
จนไปเห็นไอ้รูปนั้นเนี่ย รูปที่ลงทวิตเตอร์เนี่ยหนึ่งรูปว่าแบบ
เออ
เออเหมือน
เออ มุมนี้เหมือน
เหมือนก็ได้
ยอมก็ได้ ยอมยอมแค่รูปเดียวก่อนตอนนี้ยอมแค่รูปเดียวก่อน
เออ เอ อ
เพราะ
ต้องถามพี่ๆทุกคนว่าคิดว่าเหมือนหรือเปล่า
เหมือน
ขนาดนั้นเลยหรือ
มีสังเกตจริงๆดูว่ามุมไหนที่เหมือนเขามากที่สุด
เท่าที่ผมสังเกตนะจะเป็นมุมแบบมุมที่ไม่เห็นหน้าตรงๆอ่ะเป็นมุมข้างหรือมุมแบบข้างล่างอย่างเงี้ยเออก็จะเห็นหน่อย
แต่เราทำให้ดูหน่อยทำให้ดูได้ป่ะตรงแบบไหน
ก็แบบอาจจะเป็นแบบถ้าแบบตอนแบบอย่างเงี้ยจะจะเหมือนนิดหน่อยแต่ว่า
อ่าโอเค
ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากอ่ะ เดี๋ยว
ความหล่อไม่เหมือนกันเนาะความหล่อไม่เหมือนกัน
พี่พูดนะ ผมไม่ได้พูดนะ
แล้วแต่ใครจะชอบ
แล้วแต่คนชอบใช
แต่จ่ริงๆมีคนส่งมาให้เราดูเยอะไหมคะว่าแบบว่าเออเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย
มีมีคนส่งให้ดู
อืม
ขนาดแค่คนในครอบครัวเนี่ย ยังมีแคปรูปมาให้ดูเลย
จริงเหรอ
เออ
แล้วผมจำได้มีคนในทวิตเตอร์เนี่ย แท็กผมผิด แท็กเป็นแท็กผมมาแต่เป็นรูปเจมีไนน์
อ๋อ
เออ
ผมก็แบบเอ๊ะแท็กผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอุ้ย
เออเออ
อ่าล่าสุดล่าสุด
เอาแล้วเอาแล้ว ไม่อะไรอ่ะไม่ฉัน
ล่าสุด วันนี้เราไป
เดี๋ยวที
ไง
ขอเป็นคอนเทนต์หน่อยละกัน
เออม
เดี๋ยวีไม่มีตัดใช้
ไม่ไม่ได้ เอออ่ะ
อืมครับ
ล่าสุดต่อไป
ไม่เห็นหมดแล้วครับผม
ได้ได้เนาะได้เนาะ
โอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันไม่ได้แล้วแม่มันไม่ได้มันได้แค่นี้แหละ
ได้เนาะได้เนาะ
เออหันหลังไป ไม่หันหลังไปแล้ว
เอาต่อต่อ
อ่ะแล้วมีได้อ่าน
ต่อลูก
อ่ะแล้วเรามีอ่านคอมเมนต์จากแฟนๆบ้างไหมที่เขาแบบว่าชมว่าเราเหมือนเขาเหมือนเจมีไนน์อย่างเงี้ย
อ่านครับอ่านจริง
อืม
ๆ แล้วใครที่เล่น Twitter เนี่ย ก็บางคนก็อาจจะรู้ว่าผมมีการเข้าไปแอบไลค์บ้างนู่นนี่นั่นบ้าง ก็จะบอกว่าใครเขียนอะไรเห็นนะ
อุ้ย
เออ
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 นี่เตือนเขาใช่ไหม
ไม่ได้เตือนครับแค่พูดเฉย
เออจะมีถ่ายรูปร่วมเฟรมกันแบบว่าเพียบๆชัดๆเลยไหมให้แฟน
ๆ ก็อาจจะมีเดี๋ยวต้องหาวันอยู่ด้วยกันก่อน ตอนนี้คือ ด้วยตารางงานของทั้งคู่อะเนาะก็ไม่ค่อยแมทกันด้วยของเขาก็มีภารกิจของเขาอยู่ของคู่ผมก็มีภารกิจของคู่ผมอยู่
อ่าแต่
อืม
จะได้คุยกับเขาบ้างไหมว่าแบบว่าเออมีคนทักว่าเราหน้าเหมือนกันนะ
คู่เรา คนทักว่าเราเหมือนกันนะ
ก็มีก็มีคุยบ้างครับ
เออ
แต่ก็ ก็อย่างที่พูดก็เดี๋ยวหาเวลามาเจอกันก่อน
เออ